พี่น้องที่ดูทีวีอยู่ในขณะนี้นะครับรายการสดออกทีวีกันด้วยนะครับแล้วก็ทาง Facebook ก็พิมพ์คำว่าบุญมาทีวีหกสิบเจ็ดได้เลยนะครับบุญมาฟัดโกรนะครับมั่นใจครับผู้ใดที่เฮ็ดเกษตรกรเกษตรกรรมปลูกหญ้านะหญ้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับหรือว่าหญ้าเดินบ้านอยากให้มันงามครับเอาฟาดโกรไปฉีดนะครับเด้อรับรองเลยนะครับว่าท่านจะประทับใจนะครับแม้แต่ พี่น้องชาวเกษตรกรครับปลอดภัยมั่นใจทั้งผู้กินผู้ขายผู้ใช้นะครับก็บุญมาฟาสโกรนะครับควบคู่กันครับตอนนี้เขามีบุญมามิกฟอสนะครับมาเพิ่มเติมอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับกับบุญมามิกฟอสนะครับซึ่งดูแลเรื่องของโรคป้าอาราแป้งนะครับพวกเพี้ยพวกโรครากเน่าต่างๆครับขอแนะนำเลยนะครับกับบุญมามิกฟอสนะครับอ่ะพร้อมแล้วบ่ทีวีแล้วเนาะอ้าวพร้อมกับพร้อมกันเลยครับกับทีวีบุญมาทีวี Psi ช่องหกสิบเจ็ดครับใครที่ถือโทรศัพท์มือถืออยู่ในขณะนี้ ยกมือขึ้นครับอ้าวกดเข้าไปครับ Facebook แล้วก็พิมพ์คำว่าบุญมาทีวีหกสิบเจ็ดได้เลยนะครับเด้อสวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะ
ครับผม
อันบุญมาอยู่กันทรลักษ์คนใหญ่ไปอยู่หมองใดเนาะค่ะ
กันทะลักบอสปอร์ตต้นชั่วโมงเพิ่นไปอยู่แถวปั๊มน้ำมันแหมปตทแหม อยู่อยู่ย้ายไปอยู่ปตทแหม อยู่ตรงข้ามปตทครับผม อยู่ตรงข้ามปตท
ค่ะค่ะค่ะ
จ้าเดี๋ยวให้บ้าบุญหลายโทรหาอีกรอบหนึ่งเด้อครับเด้อ ครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ค่ะค่ะ
สายต่อไปครับสวัสดีครับผมบุญมาพันดวงครับ
ฮัลโหลค่ะ
ครับผม
มาทีวีหกสิบเจ็ดนะคะ
ครับบุญมาทีวีหกสิบเจ็ดครับ
ถ้าไอสอบถามค่ะอยี่โซนใดเหนือ
อันแม่นโทษจากไสนอครับนี่
โทษจากทาซิล่าซองดาว
ซองดาวทาซิล่าครับอยากได้หยังครับอีแม่
เพราะค่ะฝากถึงซื้อดอก เพราะว่าอันนี้บ่เกี่ยวกับงานหรือกับอะไรแต่ว่าอยากฝากถึงว่า
ครับ
มือเช้านี่พาคนป่วยฉุกเฉินไปโรงพยาบาล
จ้า
แต่ว่าถามเฮีย อยากฝากให้ประกาศให้แน่ว่าไผเก็บได้อ่ะ ขออนุญาต
อันยังเฮีย ยังเฮียก่อนครับแม่
โทรศัพท์ค่ะ
โทรศัพท์รุ่นใดครับมาบอกได้แม่ตอนนี้ตอนนี้กำลังออกอากาศอยู่ครับทั้งวิทยุและก็โทรทัศน์แม่เว้าได้เลยครับมันสิได้อ่าเว้าเลยครับออกอากาศอยู่ครับเพิ่นเพิ่น
ของ Oppo อะค่ะ Oppo
Oppo
ค่ะสีแดงดอกข้างหลังมัน
สีแดงทั้งหลัง
ที่นี่ เก็บได้ก็รู้อยู่ดอกว่าไผ
ครับผมให้เอาขึ้นในเด้อบางสินอ
ที่ว่าที่ไปอนามัยทาศิลามื้อเช้านี่กันเก็บขึ้น
อ๋อ ครับผมครับครับ
ได้กะ ส่งขึ้นไม่ กันแน่มันมีข้อมูลบางอย่าง
อ๋อมันมีข้อมูลของเขาให้แค่เจ้าติดต่อกลับขึ้นเบอร์ใดล่ะครับ
อืมศูนย์เก้าสาม
ศูนย์ เก้า สาม สารปากกา
แปดศูนย์
เดี๋ยวผมจดกันเด้อผมจดกันเด้อค่ะเขาจะโทรมาถามอีกจะได้ข้อศูนย์ เก้า สามยังก่อน
ศูนย์เก้าสามศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์ แปด ศูนย์
สี่หกสอง
สี่ หก สอง
หกสี่หกสอง
หก สี่ หก สอง
ค่ะศูนย์เก้าสามศูนย์แปดศูนย์หกสี่หกสอง
ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สี่ หก สองเนาะคุณแม่ซื้อหยังครับซื้อหยังครับผม
ค่ะ ค่ะ
ซื้อว่าจังไหนเนาะ
ทหารบรรทาวลีค่ะ
ครับบานทาวารีนะครับเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับ
ได้กะคนตรงขึ้นในละตนกันแน่มันจำเป็นนะคะ
ขอบคุณ แมนต้องให้ขึ้นกันแล้วมันสำคัญนะแม่เนาะเอาครับขอบคุณเด้อบานทาวารีบานทาวารีคุณแม่นะฮะเอาขอบคุณครับ
ค่ะ
วันนี้วันที่หกมีนาคมนะครับทีมงานพี่บีอินเตอร์กรุ๊ปประเทศไทยจำกัดบุญมาทีวีช่องหกสิบเจ็ดเรานะครับได้ร่วมบริจาคเงินสมทบ ร่วมกันจดซื้อรถกู้ภัยให้กับทางวีอาร์กู้ภัยอำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนครพุลเบอร์เนาะ บริจาคกันนะครับปีที่แล้วปีก่อนกับบริจาคอยู่เนาะปีนี้เพิ่มเติมอีกว่าถ้าไปเพิ่มปิดบุญนะครับมีการ จัดซื้อนะครับรถเพื่อเป็นกู้ภัย วี อาร์ กู้ภัยนะครับทางด้านของบุญมาทีวีบุญมา บ่าวบุญมาคุณพิกุลครับ หนึ่งหมื่น บาทบ่าวนุสาวติ๋วบ้านม่วงเจ้าภาพทางบ้านม่วง หนึ่งหมื่น บาทครับบ่าวดอนกนิกา ห้าพัน บาทบ่าวณัฐวีสาวโอสหสกัน หนึ่งพัน บาทครับพี่มิตรชัยบริบูรณ์หนุ่มเซกาทีมงานทางเซกาของเฮาเนาะ สองพัน บาทครับบ่าวต้อยน้องคารวมสินการป้าย สองพัน บาทบ่าวบุญเอกเพชรน้องแปน หนึ่งพัน บาทบ่าวบุญสนองท่าบอ หนึ่งพัน บาทครับเฮียเก๋โรงแรมเดอะวัน สองพัน บาทรวมเป็นเงินนะครับ สามหมื่นสี่พัน บาทนะครับสำหรับมือนี้เพิ่นมีผาปานะครับเพชรซื้อรถ ตู้กู้ภัย สำคัญอยู่เด้กู้ภัยนี่ครับผมนี่เห็นบ่นะเพิ่นก็ได้ใช้ประโยชน์เนาะยามเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายรถตำกันส้นกันหรือว่าบาดเจ็บไฟไหม้ก็มีแต่เพียงนี้แหล้วกู้ภัยแหละตลอนตลอนขับก่อนหมู่วิววิววิวไปเลยนะครับนะก็ถือว่าทำบุญนะครับมาแต่ละจุดไปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
จ้าแม่นั่น
ครับ
ด็อกเตอร์บุญมาบอน
แมนครับบุญมาพันดวงครับ
จ้าสีสั่งยาอันพาดโกสีพักน่ะนะ
ได้ครับอยู่ไสครับ
อยู่บ้านหนองหิน
อำเภอ
อำเภอกันทรลักษ์
จังหวัดศรีสะเกษเนาะ
จ้า
ได้ครับ
ตำบลสวนกล้วยบ้านหนองหินตำบลสวนกล้วยอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ
ครับเดี๋ยวให้บ่าวบุญหลายโทรหาเด้อ สวัสดีครับขอบคุณครับ
จ้า เอาเอาเอา เอาพัดโกสีตกที่สีตกทั่วน่ะนะ
ได้ครับเดี๋ยวเพิ่นว่างสายเพิ่นโทรหาเดี๋ยวนี้แหละครับ
กับอีหยังเกาะกับอีหยังเกาะคุณว่าสายลายแดงอีหยังนั่นน่ะสายลายแดง
นำสารแดงนำครับนำสารแดงนำกับฟัดโกรน้ำเนาะครับเนาะขอบคุณเด้อสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณนะฮะขอบคุณขอบคุณพี่น้องกาลุนไม่เหมือนนา เสียงจากบ่าวบุญมาขอบคุณลุงป้าแฟนเพลงเสมอ ขอบคุณทาง Facebook ด้วยนะครับคุณ อย่างนี้ครับสุมาพร สวัสดีครับฟังทั้ง วิทยุโทรทัศน์ Facebook ป้าด นะคุณสุพันธ์สอจันทร์ศรีเจริญยนต์ ช่างหมดครับสวัสดีครับอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราครับร้อนมากๆเลยนะครับคุณใจปลาซิวซิวซิวหวัดดีตอนสายวาสันครับ นะว่าเพิ่งปลาซิวเนาะก้อยกระแสบอยู่ได้นะครับ ใจปลาซิวติขอบคุณหลายๆเนาะนะซูมือนี้ครับตอนนี้ก็ก้อยกระป๋อมมาแล้วนะครับแซ่บๆมาล่นแน่กล้วย ขูดเกล็ดมันออกจักหน่อยนึงครับปิ้งแหมๆเนาะนะบาวมินเนาะ ฟักดีๆตำมุนๆครับใส่กับ บักม่วงปลาเข้าไปจังสิโอ้ยจะมันแซ่บหลายครับข้าวเหนียวฮ้อนๆจำกินจังสิครับคักแน่แต่ว่าการอนุรักษ์เนี่ยเด้อเห็นว่ากระไดจะเอามดหลายตัวน้อยๆก็ไปเห็นแล้วก็ไปเอามดคล้องเอามดก็บ่ไหวได้ตั้งเทื่อก็ได้ <laughs> นะฮะเฮ้ยว่ามาแล้วสมแขวสวัสดีครับ ฮัลโหลได้ยินบ่ครับ
คือว่าส่งของ
อะไรนะฮะ
คือว่ามาส่งของครับ
อยู่ไสครับผม อยู่อำเภอไหน
วัดประโคมะ
อ่าบ้านปะโคหนองคายบ่
วัดประโค อุปบ้านนี่นะครับ
กลุ่มพระว่าปีเนาะพ่อเนาะ อ่ายังบ่มีคนโทรกลับบ่ครับหรือจังใด
ครับ โทษเศร้าเที่ยนึงแล้วก็มีจัด
ครับมิตรจิรีแล้วบ่ ครับโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณยายจงด้วยนะที่อยู่ใน Facebook นะครับยายจงสวัสดีครับทุกท่านยายจงเจ้าว่างๆจะมาพากหนังซอยแน่นี่นะครับเสียงให้รับบทเป็นแม่ดอก ครับคนเป็นนางเอกกับสิบ่ได้ดอกยายจงเนาะ เออมามาพากหนังซอยแน่ยายจงอืมมาพากหนังซอยแน่ว่างๆเด้อสิมามื้อใดโทรมาก่อน <laughs> ว่าสิได้จัดคิวลงล็อกให้เบาอ่า จอดกับเบา โหน่งนะครับเป็นคน จัดคิวให้นะครับให้ยายจงมาพากหนังเป็นภาษาอีสานให้พี่น้องได้ฟังกันนะยายจงยายเตี่ยเนาะว่างๆผู้ใดว่างก็อ่ะมาพากหนังซอยกันครับตอนนี้มิตรพยาสานะครับนางกำลังพากสารคดี สารคดี สัตว์โลกน่ารักครับน่าฟังนะครับพากเป็นภาษาอีสานแต่ว่าตอนนี้ครับปัญหาของเขาคือลิขสิทธิ์เพราะว่าเขาซื้อลิขสิทธิ์เปิดออกเฉพาะทีวีนะพอเอามาเปิดลง YouTube เนี่ยหรือผ่าน Facebook มันสิบ่ผ่านสิถูกตัดนะครับอ่าสิสิถูกแบรนด์คล้ายๆว่าลงบ่ได้นะครับฉะนั้นครับผู้ใดอยากชมให้ไปชมที่ช่องบุญมาทีวี Psi ช่องหกสิบเจ็ดกล่อง Psi นะครับมีหนังภาคภาษาอีสานหลายเรื่องครับลิวเตอร์หัวแน่เรื่องของ โจเวิร์นฟ้าแน่เรื่องหลายๆดาราดังครับที่ไม่สามารถเอาลง YouTube ได้เพราะเราซื้อลิขสิทธิ์มาเปิดแต่เฉพาะทีวีบ่ได้ซื้อลิขสิทธิ์เปิด YouTube เนาะมันซ้ำไล่กันนะครับลงบ่ได้นะฮะพี่น้องเนาะขอบคุณอะไรครับขอบคุณยายจงนะนะครับทาง Facebook นะครับขอบคุณครับผู้ใดที่ชมทาง Facebook ด้วยนะครับขอบคุณหลายๆครับคุณสเกตสเกตครับสวัสดียายเนียงอำนาจค่ะ โอ้ยายเนียงอยู่อำนาจ ขอบคุณยายเนียงด้วยสันเดอร์ขอบคุณครับรอสัญญาณข่าวจากบ่าวข้อกำอยู่ในขณะนี้นะครับศูน ย์ แปด เก้า สี่ สอง สอง สาม สี่ เจ็ด หนึ่งครับแล้วก็ตามหน้าจอเบอร์โทรเลยครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง สี่ เก้า สอง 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 และก็ ศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับขอบคุณนะหลายๆกันแล้วกันนะครับอ่ะผู้ใดเห็นโทรศัพท์ของยายที่เพิ่นเฮียบางยาเนี่ยครับเบอร์ศูนย์ เก้า สาม เป็นโทรศัพท์ Oppo ครับข้างหลังสีแดงว่าสั่นครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สี่ หก สอง โทรหาเพิ่นนี่เด้อนะครับเพิ่นอยากได้คืนว่าสั่นเอาอีตวนกันครับพี่น้องผู้ใดเก็บได้กะเอาไปคืนกันนะครับบ้าบุญมานี่กะเวลาเก็บของเฮียคนเฮียเนี่ยครับคืนเขาเจ้าสมัยผมเป็นเด็กหน่อยนะครับก็ไปคืนใครแม่นเป็นนักเรียนก็ให้ครู่เนาะเอาไปคืนพอไปคืนแล้วปั๊บเนี่ย พอเฮา มามือหนึ่งผมเห็นโทรศัพท์เฮียอยู่รถแท็กซี่เอ้ยแล้วก็อยู่หลายหม่องครับก็มีคนเอามาคืนเฮาเด้เขาเรียกว่าเป็นเขาเอิ้นว่าพลาบุญที่เฮาเฮ็ดดีไว้นะครับได้คืนคือเก่าหวัดดีครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้แม่นเบอร์ไอ้ช่องบุญมาพันดวงบ่ค่ะ
แม่นแล้วครับบุญมากพันดวงครับเว้าสายครับ
จะอยากได้ นั่นแม่ยาสีฟันเอนเตอร์เซนแม่
ยาสีฟันแอตราแซนนะครับอยู่ที่ไหนครับอำเภอจังหวัด
เขาชะกันจ้ะ
เขาชะกันเนาะครับเขาชะกัน ครับอ่าได้เลยยาสีฟันเคยใส่แล้วบ่ครับยาสีฟันแอตราแซนเฮา
ยังจ้ะ
ยังบ่เคยเนาะเอาเอาสั่นโอเคครับสวัสดีครับขอบคุณครับสายต่อไปครับสวัสดีครับบุญมากครับ
จ้ะ
เอาตัดไปแล้วอย่าโชว์เบอร์มาซื่อๆนะครับผมบ่มีเวลาโทรกลับเด้ บางคนโชว์เบอร์มาไอ้จังน้อยเพิ่นก็โทรกลับดอกบ่บ่มีครับปานนั้นก็ว่าโอ้ยโทรไปแล้วบ่ติดบ่รับเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่รับก็โทรกดกดบ่อยๆนะครับกดบ่อยๆบางคนมีการโชว์นะครับโทรเบอร์มาเพราะว่าทีมงานบ่ได้โทรกลับนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับฉะนั้นให้โทรบ่อยๆกดบ่อยๆครับที่โทรเข้าสู่รายการมานะครับสวัสดีครับผม
ครับดรบุญมาครับ
ครับ ครับผมบุญมากครับ
พอดีผมจะถามนะครับไอ้ ฟาโกเนี่ย ฉีดกล้วยได้ป่ะครับ
ฉีดยังก่อน
กล้วยกล้วยครับกล้วย
มะกล้วยอ๋อฉีดได้ครับฉีดได้
กล้วย กล้วย
แมนฉีดได้
เขาเขาต้องฉีดตอนไหนครับ
ฉีดยามเช้าอย่างเดียวเด้อครับ
ตอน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 มันออกปีบอกครับตอนเป็นลูก
ตอนเช้า ไม่เกินสิบโมงเช้าเหมาะที่สุดเจ็ดโมงแปดโมงเช้าเนี่ยครับเวลานี้
เอาเอาเอาช่วงที่ว่ามันเป็นลูกหรือว่า ติดต้นมันนะครับ
อ่า การฉีดได้ตลอดนะครับขอให้เกิดใบเขียวเกิดขึ้นฉีดได้เลยครับ ขอให้เกิดใบเขียวฉีดได้เลยนะครับ
วิธีใส่มันมีมีอยู่ใน ในขวดนะครับ อยู่ในขวดนะครับ
อันได้ก่อน
วิธีใส่
อยู่
คนมีอธิบายอยู่ในขวดใช่ไหมครับ
อยู่ในขวดมีมีครับมีวิธีใช้อยู่ในขวดนะครับมีนาข้าวฉีดไม้เท่าไม้ผลไม้
ผมเคยใส่ครับแต่ว่าแอดแอด
ไม้ดอกไม้ประดับ
แอดตาแซ่นะผมใส่อยู่ครับดีดีครับ
เออ อันยาสีฟันบ่
ครับโอ้สุดยอดเลยครับ
ได้การบ่
เหงือกเหงือกเหงือกผม
เออ
บวมเนี่ยก็เหงือกผมเลย
อืม
โมโมหลังจากใส่ผมมีปัญหาเลยครับทีนี้
ครับหลังจากใส่บ่มีปัญหาเลยตั้งแต่กี้นี่แต่ก่อนนี่เหงือกบวมเหงือกอักเสบหลายแม่นบ่
โอ้เหงือกบวมเหงือกอักเสบผมเลือดออกเลย
พวกราก อ่าพวกรากฟันเสียพวกนี้นะครับเอาไปแปลงรถครับได้การเลย
โอ้
ครับผม
สุดยอดเลยครับเดี๋ยวว่าจะไปเอาอยู่อยู่
ครับ
ไออยู่
ครับ
อยู่อยู่อยู่ระยองครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับยาสีฟันแอตราแซนสวัสดีครับผมบุญมากพันดวงครับ
ครับผมครับครับ ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผม
โทรมาจากบ้านกอกด้วยค่ะเนี่ย
อะไรก่อนนะ
โทรมาจากบ้านกอกด้วยค่ะ
ปาดอยู่บ้านกอกกว่าตีเป็นจังไหนแล้วว่าจังไหนน้อ สำบายดีอยู่ดีมีแห้ง
พ่อเรียนซื่อๆอยากคุยน้ำซื่อๆค่ะ
บ่อ๋อใส่หยังแน่ละสินค้าเฮาหั่นน่ะ
บ่ จะพิงปัญหาดีจะแต่แต่ แต่บ่ซื้อจักเที่ยวว่าไม่งั้นซื้อกิน
อืม ว้ายบัดเงินซื้อเลขคือหลายแท้
บ่บ่ซื้อจักเที่ยค่ะเลขก็บ่ซื้อ
บ่เอาอยู่จังได๋ซั่นได้คันชีวิตเนี่ยอยู่บ่มีเงินมีทองแหม คืออยู่ได้
รัฐบาลซอยค่ะ
หายใจ หายใจเล่นซื่อๆนี่บ่แต่ละมื้อแต่ละเว้นคือบ่ทำมาหากินจังสิมีเงินมีทองครับ อืมโอ้ยอยู่ซื่อๆบ่มีเงินวันนี้แหม <laughs> อยู่ได้จังได๋ซั่นนี่
รัฐบาลซอยรัฐบาลซอยค่ะ
โอ้ยก็ซอยก็ซอยอยู่คนอื่นเขาก็ซอยคือกันนั่นแหละเขาคือมีอยู่สั่นเงินบัดเจ้าของคือบ่มีอืม โอ้ยเห็นว่ากระไดเนาะอยู่ซื่อๆบ่มีเงินวันนี้แหม <laughs> ทำมาหากินตัวรับจ้างรับบายไปตัวหาปลูกผักปลูกหญ้าปลูกอันนั้นขายไปตัวเนาะพี่น้องเนาะอืมบ่อึดอาชีพที่สิเฮ็ดไปต่อไป ถามไปว่าบ่มีเงินว่าซั่นโอ้ยมาสร้างเปลี่ยนแท้อยู่ได้จังใดคนบ่มีเงินวันนี้แหมสวัสดีครับ
จ้า
ครับผม
แม่น ศูนย์ฟาดกูบ่
แมนครับฟาสโกรโปรตีนพืชบุญมาพันดวงครับ
โอ้อันคือจังซี่ดอกขอคำปรึกษานิดนึงเด้อ
ได้ครับ
อันแม่ที่ปลูกมันค่ะอันมันแช่ลำมันแหม
อืม ครับครับผมแม่
เออ เอาอันใดเอาอันใดแช่
เอา แชสโตแซ่นี่ต้องเป็นฟาสโกด้วยคุณแม่ได้ฉลากสีทองฝาสีเหลืองอะไรครับบุญมาฟาสโกนะครับผม
อัน อันอันสีแดงๆอันนั้นอันแช่บ่ได้บ่
ครับผม <laughs> ได้ตัวแดงๆนี่มันเป็นรากเขาปลูกแล้วเพิ่นป้องกันรากเน่ารากเชื้อราผลครับคุณแม่ช่วงมันเป็นเชื้อราเป็นหยังหรือว่าตอนฉีด
โอ้โอ้มันมันเป็นต้นเป็นหยังแล้วบ่
เออ คนละอย่าง คนละหน้าที่กันจ้ะคุณแม่ครับคนละหน้าที่กัน
โอ้เอาเอาเอาแต่ฟาดโกซื่อๆไม่เสียแซ่
ครับ จ้าฟาด ฟาดโกแช่อย่างเดียวได้แม่เด้อสวัสดีครับ
จ้าจ้าจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับอ่าขอบคุณหลายๆกันแล้วกันครับคุณ จงรักศรีพันดอนคือยายจงนะฮะ คนเดียวกันครับถือว่าจงรักเนี่ยเนาะได้ได้ข่าววาสนามาภาคหนังซอยกันนะครับคุณกฤษณาหานสคูสบายจีอาจาบาบุญมากครับสบายดีครับคุณเบียร์พรทวีครับสวัสดีตอนเที่ยงครับมาเด้อครับก้อยป่าขาวโอ้ยใส่บักกอกคักคักบีบเขาใส่หมดแดงเนาะเออคักคักมันก็เข้าท่าหันตัวเนาะเออกระดอกกระเดียครับคุณกฤษณาหานสคูครับถ้าฟังวิทยุเอ่อคืนอื่นขอฟังเพลงของทีมงานบาบุญมาได้บริจาคได้ครับผมหาอนุญาตให้เปิดได้หมดนะครับเพิ่นบริเหตุเป็นลิขสิทธิ์นะครับนะกอบกิจการกล้าครับยาสีฟันใส่ผู้เฒ่ามักหลายครับเด็กน้อยวัยรุ่นก็ใส่ดีได้ยาสีฟันเด้อครับเด้ออย่าไปแพงไว้ใส่แต่ผู้เฒ่าไดใส่ได้ทุกเพศทุกวัยคุณธมนบ่ คุณธนนธนนบ่ อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับผมคุณสาเกตเล่าเอาเงินไปเล่นไฮโลคือจ่า <laughs> เอาอันนี้ก็ได้ <laughs> บอกแซวอีแม่แล้วว่าบ่มีเงินบ่มีหยังอยู่จังได๋สะดอกหากินเขาวัดแล้วบ่เนาะอืมเออเงินก็บ่มีอยู่ซื่อๆว่าซั่นเด้รัฐบาลซอยว่าซั่นรัฐบาลซอยก็สิกินเฮ็ดหยังเพิ่นรัฐเงินเพิ่นก็สิให้ซ้ำพอได้ทำเพิ่งพาอาศัยตัวเนาะต้องทำมาหากินประกอบกันไปนำเด้อพี่น้องเนาะอย่าอยู่ซื่อๆครับว่างๆก็ไปหารับจ้างรับบายอ่าบ่มีเงินรับบ้างรับบายก็ปลูกผักปลูกหญ้าเลี้ยงไก่เลี้ยงกาพอได้ค้าได้ขายไปตัวสร้างอาชีพมันตัวเนาะชีวิตก็ได้เนาะจะมีความสุขจะอยู่ซื่อๆเด้อสวัสดีครับฮัลโหลสวัสดีครับไม่ได้ยินสายต่อไปครับสวัสดีครับ
ฮัลโหล
ครับ
เออบุญมาป่ะครับ
แม่ล่ะครับผม
เออนี่กำลังฟังอยู่นี่กำลังเบิ่งทีวีอยู่นะไอ้ไอ้นี่บักพริกนะบักพริกมันพอแกมันมันฟอมันเป็นหนอนนะ
อ๋อ เอาแม่ฟ้า
เป็นเด็ก
เอาสีแดงอันนี้ไปฉีดทำไม
ที่แล้วของเอียงฟัดโกบ่
บอกว่าบุญมาอันบิ๊กมิกฟอร์ดมิกฟอร์ดกับผลิตขึ้นมาให้ใส่ตัวนี้ได้หันก็หมายมิกฟอร์ดได้ไหม
พอแกพอแกมันมันฟอมันจะมีหนอน
เออนั่นแหละครับเอามิกฟอร์ดไปฉีดเด้อครับผสมกันฉีดเลยกับฟาสโกครับเอา
สองอย่างเลยบ่
แม่นครับคันผสมกันก็ได้เลือกใส่แต่มิกฟอร์ดก็ได้ครับคันเป็นอาการนี้นะครับฟอร์ฉีด
ประมาณเท่าไหร่
ราคาเดียวกันครับก็ฟาสโกครับราคาเดียวกันนะครับ
หกร้อย
แม่นครับแม่นแม่นหกร้อยห้าสิบบาทอืมอืมอืมเจ้าเบิ้งโทรทัศน์อยู่ไสนี่อยู่ไสอยู่อำเภอไหนจังหวัดไหน
นี่ผมอยู่นครนายกครับ
นครนายกแจ้งดีอยู่บ่โทรทัศน์บ้านอยู่ทางหุ่น
ย่างอยู่ครับบุมีบุมีฝน
โอ้ยฝนเนาะเอาโอเคกันฝนตกกันสิรอสัญญาณอยู่หั่นล่ะเข้ารหัสอยู่ล่ะเนาะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ มาเดี๋ยวผมออกไปหาไปซื้ออยู่ที่ศูนย์ครับ
ครับ ครับขอบคุณครับสายต่อไปนะครับสวัสดีครับบุญมาพันดวงครับ
เออใส่เด้อผัดก่อนโทรมาคุยน้องซื่อๆดอก
อ๋อโทรมาคุยน้ำซื่อๆขอบคุณหลายๆครับอีแม่ใส่
แต่ว่าแม่แม่ไปแม่ซื้ออยู่ตะการนี่มาส่งหมู่บ้าน
อ๋อ ยุทธการพืชผลอ๋อครับครับ
เบิดสามหลอดแล้ว
บ่ยาสีฟันเป็นจังไดดีอยู่บ่อีแม่ใส่แล้ว
โอ้ยดีหลาย
ได้การอยู่บ่ติอื
แถวกล้วยมันจะเศร้าแถวมันทอดมันยังเศร้า
ม แขว อ๋อแขวข้วยก็เซา
แถวคุกก็เศร้า
อืมแขวคอกแขวค้อนเนาะอืมครับ
อันนั้นฟาดโกอันฟาดโกแม่ซื้อหลายขวดละเด้อ
บ่ฟาดโกก็ซื้อหลายขวดแล้ว
งาม หัวบักใหญ่
งามบ่แม่อืม
งาม
เอาไปฉีดมันบ่หรือหัวใหญ่พวกมันพวกเผือกพวกมันแก้วมันเผานี่ได้การได้แม่ฉีดโลดเด้อครับ
บอกบ้านแก้วแม่ว่าได้ปลูกเออแต่ว่าหอมมันงามหลาย
อืม ครับผมครับ
เอาเนาะแค่นี้ละ
ขอบคุณครับอีแม่ครับสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับอีกสายหนึ่งเนาะก่อนไปกินข้าวเที่ยงสวัสดีครับผมบุญมาพันดวงครับ
ครับบุญมาไม่อยากขอฟังเพลงหน่อย
เพลงของใครครับคุณแม่
เพลงของเจ้านี้ที่รัก
โอ้เจ้าหนี้ที่รักอ๋อ
จ้า
ขึ้นฮอดเจ้าหนี้บ่แม่
ฮะ
ขึ้นฮอดเจ้าหนี้บ่ครับ เจ้านี้ที่รักเอกพลมนมิ่งกิ้งนะแม่เนาะครับอืม
ค่ะ จ้ะขอฟังของของตัวนั้นเลยค่ะเจ้านี้ที่รัก
ครับ จ้า ครับของเอกพลมนมิ่งกิ้ง
ใจนี่กูเน่ไม่ไม่ค่อยชอบหรอกค่ะ
บ่บ่อยากให้ใส่บ่แม่
จ้า จ้า
<laughs> สวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอมอบด้วยนะคะขอมอบให้ทุกคนที่ฟังรายการนี้อยู
จ้า ขอบคุณครับสวัสดีจากคุณแม่ครับสายต่อไปครับสวัสดีครับผมบุญมาพระดวงครับ
่ จ้า
เออสวัสดีค่ะโทรจากขอนแก่นค่ะ
สวัสดีครับผม จากขอนแก่น
เออว่าสิโทรมาย่องให้ ฟาดโกดีอยู่ค่ะ
โพดบ่แม่เดียวกันอยู่ว่าแม่อภิสิทธิ์ยังครับ
ฉีดที่ดกดกบุญมา
ครับผมสีดพริกดอกอยู่บ่ ได้การอยู่ว่าที่แม่อืม
โด กแต่ว่าเจ็บบ่เบิดเจ็บบ่แล้วนะ
บ่แล้วบ่ทั่ว
เออดีอยู่ยาสีฟันก็ใส่อยู่
มันคือบ่ฮิ อันเดอันเดเอ่อทุกอย่างเต็มที่
แต่ส่วนหลายนี่ใส่ฟาดโกบ่สิบกว่าขวดแล้วค่ะ
ครับผมอยู่อำเภอใดจังหวัดใดล่ะครับ
โยมเพิ่มเมืองนี่ล่ะซื้อจากอัน
อืม
ไอ้สามแยกอันโคกสีนี่นะจ้ะ
อ๋อครับครับครับขอบคุณขอบคุณฝาก
ใส่ประจำอยู่ส้มเชย
ฝาก ฝากแนะนำคนอื่นนำเด้อแม่เด้อครับ
จ้ะพริกเก็บบ่แล้วพุ่นแล้วจ้ะพริกนี่
ปานนั่นบ่เดี๋ยวนี้โอ้
ดกหลายพริกย่ำจ้ะ
ดกหลาย <laughs> อ่าขอบคุณขอบคุณครับคุณแม่สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับสายต่อไปครับสวัสดีครับ
ฟังฟังเราไม่ได้คุยอะไร
ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะในสายคุณบุญมาค่ะ
ครับบุญมาพูดสายอยู่ครับ
ค่ะ ดิฉันนัชชาเป็นเจ้าหน้าที่จากผลิตภัณฑ์แบโตนะคะ เป็นอาหารเสริมสมรรถภาพของคุณผู้ชายคุณบุญมาลงทะเบียนเข้ามาสั่งซื้อ
ครับผม ครับ ได้ครับจากไหนครับ ฮัลโหลอืมเอาเอาอันนี้ก็ขายคือกันเด้อครับเด้อ <laughs> ของเฮานี่ B Strong กับ วี วัน Herb นะครับอืมอ่าขอบคุณขอบคุณอะไรกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกสายโทรศัพท์นะครับเดี๋ยวเฮาพักไปฟังเอาอีกสายหนึ่งให้เพื่อนก่อนนะครับอืมมาจากที่ไหน สวัสดีครับ
ครับผม
ครับ
ไอ้ยาสีฟันเนี่ยที่ว่าจะไปส่งเราไปส่งให้หรือยังครับที่โทรไปครับก่อนบ้านเรามาหา
ครับ อำเภอจังหวัดครับ
อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับผม
โกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ
ครับผม
อยู่ใกล้ขอนแก่นหรือใกล้ไสครับนี่
ใกล้
ใกล้ทางไหน
ขอนแก่นครับ
ใกล้ขอนแก่นบ่
โกสุมใกล้โกสุมขอนแก่นเนี่ย
อืม โกสุมขอนแก่นเนาะครับ อ่า
เอาไปส่งให้เพิ่นยังครับตอนผมโทรไปครั้งก่อนว่าสิมาส่งบ่เห็นแล้วมิดเลย
เดี๋ยวผมถามให้เด้อครับเด้อครับขอนแก่นเนาะครับ
ยาสีฟันกับครีมขาวสบู่ขาว
ครับผม ได้ครับครับฮัลโหลครับ
โอเคครับครับผม
ครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะ
ครับผม ได้ยินไหมครับ
บ่าวบอยดีมือวานใช่ไหม
ฮัลโหลครับได้ยินไหม ฮัลโหลครับ
เออ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลได้ยินไหมครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลจ้า
จ้า
อันแม่นแม่นเบอร์อันพ่อใหญ่บุญมาพันดวง
บุญมา แม่นครับบุญมาพดวงว่าสายอยู่ครับ
อันอยากอยากได้สบู่แหม
สบู่นะครับอยู่ที่ไหนครับอำเภอ
อำเภอบ้านกรวดจ้ะ
บ้านกรวดบุรีรัมย์เนาะครับผม บ้านกรวดบุรีรัมย์ได้ครับเดี๋ยวให้ตัวแทนทางบ้านกรวดโทรหานะครับเบอร์นี้นะครับ
จ้ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
จ้ะ
วี วัน Herb อาหารเสริมดูแลสุขภาพคุณผู้ชายครับต้อง วี วัน Herb นะครับ ถ้าเป็นแบบแคปซูลถ้ามักแบบถ้ามักแบบกาแฟครับขอแนะนำนะครับกับกาแฟ B Strong ครับของคุณผู้ชายนะครับกับกาแฟ B Strong นะครับฝากไว้น้ำแนกันแล้วกันนะครับสินค้าในเครือจากบริษัท พี บี Intergroup ประเทศไทยจำกัดของเรานะครับโดยผมบุญมาพันดวงนะครับส่วนทางด้านของ น้ำสาหร่ายแดงทิปดีพรีเมียมกล่องสีเขียวๆปนฟ้าที่มีรูปสติกเกอร์บุญมาพันดวงนะครับติดอยู่ข้างกล่องของแท้ต้องเป็นขวดสีนะครับทางด้านของ นะพี่น้องคุณผู้ฟังเขียวปนฟ้าหันเองนะครับระมัดระวังของเลียนแบบแอบอ้างหรือว่าของปลอมนะครับอขอบคุณอย่างสูงกันแล้วกันครับเดี๋ยว <laughs> ซุ้มกลัวกวนครับ <laughs> เดี๋ยวเข้าพักกันจะเข้าหนึ่งครับพี่น้องคุณผู้ฟังเดี๋ยวไปฟังสปอตโฆษณากันก่อนแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาคุยกันต่อในช่วง ถัดไปสักครู่หนึ่งนะครับ